สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมก็คือ ขุนแผนแสนรักครับ จัดสร้างเมื่อปี 2559 นะครับ ดียังไงต้องบอกว่า ถ้าหากเราพูดถึงเรื่องของฤกษ์ผานาทีในการปลุกเสกวัตถุมงคลถ้าอยากจะได้ความเข้มขลังในเรื่องของสายเหนียว ก็ต้องเป็นฤกษ์เสาห้าถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราหวังผลในเรื่องของมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยก็ต้องใช้ฤกษ์ จันทร์ซ้อนจันทร์ ก็คือคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงที่ตรงกับวันจันทร์แล้วถ้าหากเป็นที่สุดของจันทร์ซ้อนจันทร์ก็คือจันทร์นั้นจะต้องเป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำที่ตรงกับวันจันทร์และ ตรงกับวันลอยกระทง ขุนแผนชุดนี้มีผงเถ้าอังคารของหลวงปู่ทิมเป็นชนวนมวลสารผสมลงในวัตถุมงคลชุดนี้ด้วยแล้วนอกจากนั้น ยังมีชนวนมวลสารอีก หลายหลวงปู่หลวงพ่อเด็ดเด็ดเด่นเด่นดีดีดังดังโดนโดนทั้งนั้นครับ ปลุกเสกโดยหลายเกจิอาจารย์แต่หลวงปู่หลวงพ่อที่เมตตาปลุกเสก เป็นองค์แรกเป็นรูปแรกก็คือ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก ตอนนี้ท่านละสังขารไปแล้วนะครับในวันที่ท่านทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลชุดนี้ขุนแผนแสนรักเนี่ยท่านอายุ108 ปีนะครับเมื่อปี 2559 ฉะนั้นแล้ว ผู้ใดที่ได้ครอบครองบูชาวัตถุมงคลชุดนี้ เชื่อมั่นกันได้มั่นใจกันได้ครับว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเมตตามหานิยมไปสู่ผู้ครอบครองบูชาแน่นอนถ้าสนใจบูชาสั่งจองได้ที่ Line @s5959 ครับ
สวัสดีครับพี่แทน
ครับสวัสดีครับ
ผมอ่านชื่อเรื่อง ผมอ่านถูกไหมครับ นกออกนรก สด๊กก๊อกธม
ใช่นกออกนรกสด๊กก๊อกธม
ครับ เป็นว่าแล้วก็เข้าข้อมูลเลยแล้วกันครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เพื่อนพี่แทนเล่าให้ฟัง เกิดขึ้นที่เป็น
ใช่
ทำไมใช้คำว่าเป็นสถานที่โบราณ ที่สระแก้ว
มันเมื่อก่อน มันอยู่ในเป็นอำเภออะไรอะไรดอนสูงแล้วมันจำไม่ได้เพราะว่าปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ยมันเป็นลักษณะของขอมอยู่ในสระแก้วอะครับ
ครับ ครับ ผมเคยได้ยิน
อยู่ในจังหวัดสระแก้ว
ชื่อสด๊กก๊อกธมเนี่ย ผมเคยได้ยินแต่ผมไม่เคยไป เดี๋ยวต้องฟังจากพี่แทน
อืม
แต่เนี้ยผ่านมา 14 ปี คือเขาเล่าให้ฟังเมื่อ 14 ปีที่แล้ว หรือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 14 ปีที่แล้วครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาประมาณ14ปีที่แล้วแล้วเขาเพิ่งคุยกับผมเมื่อ2 เดือนที่แล้วโดยผมลืมเขาไปแล้วนะกันยาเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อเขาขายสัตว์เลี้ยงในจตุจักร
ครับ อ่า
เขาจะไปกว้านซื้อพวกนก คือเขาชำนาญเรื่องสัตว์ปีกมาก
ครับ
ทุกชนิดทุกชนิดทั้งไทยทั้งเทศแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปซื้อคงจะไปหาสัตว์เลี้ยงที่นั่นเอามาใส่
อือฮึ
ร้านเขาอะไรเงี้ยสมัยนั้นนะแต่ตอนนี้ครอบครัวเขาเลิกทำพวกกิจการพวกนี้ไปแล้วแต่เมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ยพอดีผมดูเพจนึงจะซื้อหมาให้หลานแหละ
ครับ
เพราะว่าลูกของพี่ชายอ่ะก็พูดง่ายเราก็เหมือนเป็นหลานก็คือเหมือนเราเป็นน้องปู่นะเขาก็เรียกเราปู่อะไรเงี้ย
ครับ
ไอ้คนเนี้ยไอ้มินน่ะไอ้คนเนี้ยน่ารักผู้หญิงเขาก็อยากได้พุดเดิ้ลสีแดงตัวนึงแล้วเขาไปดูในเพจแล้วก็
อืม ครับ
เจอเพจคน ประกาศขาย4 ตัวพอผมโทรไปมันกลายเป็นว่าเขาคุ้นเสียงผมเขาก็ถามผมชื่อนั้นชื่อนั้นใช่ป่ะแล้วก็ถามว่าใครวะ อะไรเงี้ยคือเราเห็นก็ตั้งแต่เขาสาวๆไง
อือฮึ อาครับ
พอตอนนี้เขาแต่งงานมีครอบครัวก็คือลูกของไอ้ ฟาร์มนกกันน่ะไอ้เจ้าโต้งนั่นแหละเขาชื่อกัญญาเขาก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังโดยที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรพอเล่าตอนจบผมก็ช็อกไง
อ๋อ
เพราะว่าเขาขอคอล
ครับ
วิดีโอ
อะ
ปรากฏเขามีแขนข้างเดียว
โอเคงั้นเราไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันครับคุณผู้ฟังนกออกนรกสด๊กก๊อกธมเรื่องราวเป็นไงครับพี่แทนครับ
ครับ ก็คือพ่อเขาเนี่ย ชื่อโต้งเนี่ยก็คือสมัยนั้นอ่ะก็ผมไม่ค่อยได้คุยอะไรสนิทหรอกส่วนมากคุณพ่อเขาจะคุยแล้วก็ไปซื้ออาหารพวกสัตว์ปีกเอามาในบ้านอาทิตย์หนึ่งก็จะสั่งให้ลูกน้องอ่ะจากชาวสมัยก่อนเนี่ยนะสมัยเกือบ20 กว่าปีที่รู้จักกับแกเนี่ยก็คือ
ครับ
ให้จ่าชาวเข้าไปซื้อแล้วก็ออกมาคุณพ่อผมนานๆจะเข้าไปดูทีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรคุณพ่อผมอะสารพัดชนิดนะก็อยู่ในบ้านอะไรเงี้ย จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งอะรู้สึก
อือฮึ
แกไออันนี้ลูกสาวเขากัญญาเล่าให้ฟังนะบอกว่าพ่อเนี่ยไปหา ก็คือไปหาสินค้าหรืออะไรลูกไอเขาเรียกอะไรอะลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดน่ะส่วนมากก็คือจะแจกนามบัตรไปแล้วก็โทรเขาก็บอกว่าเขามีเขาเพาะพันธุ์อะไรต่ออะไรคือสัตว์เลี้ยงอ่ะเขาคือจะซื้อทีเยอะๆแล้วเอาเข้ามาในร้านเขา
ครับ
ซึ่งร้านเขานี่อยู่ในสวนรู้จักสมัยนั้นเนาะปีประมาณ2530 30เศษอะไรเงี้ยสมัยที่พ่อเขายังค้าขายอยู่อ่ะตอนหลังมันเริ่มจะมีปัญหาแบบกับเรื่องนี้เพราะว่าตอนที่เขาไปครั้งสุดท้ายที่เมื่อ10
อือฮึ
กว่าปีก่อนเนี่ยเขาไปแล้วเสร็จแล้วเจ้าของฟาร์มที่นั่นน่ะเขาก็เป็นคนเชื้อสายเขมรแหละแล้วก็พูดภาษาเขมรได้แล้วก็พูดไทยชัดอ่ะเขาก็บอกไปเที่ยวปราสาทนี้สิอะไรเงี้ยอยากดูไหมล่ะอะไรต่ออะไรเขาก็ดูเสร็จก็บอก มีเวลาว่างก็น่าไปเที่ยวเนาะไปอะไรเงี้ยพอกินข้าวอะไรข้างนอกเสร็จเขาก็ไปเที่ยวกัน
ครับ
ปรากฏเขาไปกัน 4-5 คนเขาก็ปิกอัพไป2 คันก็ไปขนน่ะคงจะเป็นไอ้พวกนกอะไรต่ออะไรที่ชาวบ้านเขาเพาะนั่นแหละก็คือจะเอาซื้อราคาส่งถูกนะแล้วก็ซื้อถูกขายแพงนะเนาะตามนิสัยพ่อค้า
อือฮึ
พอแกไปเนี่ยแกไปที่ปราสาทเนี่ยสด๊กก๊อกธมเนี่ย มันแปลว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ละต้นกกในบึงใหญ่หรืออะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งใช่ใช่
อ่า อันนี้มีคุณลุงแจวบอกว่าสด๊กก๊กธมแปลว่ารกกกใหญ่คือป่ารกจากต้นกกใหญ่
ใช่ใช่เกิดเป็นทำนองอย่างนั้นเท่าที่คนที่เพาะนกเขาพูดได้ฟังว่าต้นกกเยอะๆอยู่ในหนองน้ำอะไรเงี้ย
อ่า ครับ ครับ อือฮึ
พอเสร็จแล้วแกไปก็ดูเดินดูบริเวณอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเขาคงตกกรมศิลป์ตกแต่งหรือแล้วหรืออะไรอย่างไม่รู้ว่าดูไปดูมา
ครับ
ปรากฏเขาก็ไปนั่งสูบบุหรี่ก็เถิบออกไปอีกหน่อย มันก็จะเห็นชาวบ้านเลี้ยงวัวอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยนะเท้าสูบบุหรี่ไปก็ โยนไปกะว่าจะดับขยี้
อืม
ปรากฏเขาไปเห็นหินศิลาแลงตรงนั้นนะเป็นสีแดงเป็นหินแบบหยาบๆปรากฏว่าแกะเป็นรูปนก
ครับ อืม
นึกถึงทำนะเป็นนกสูงประมาณเกือบ4
ครับ อ่า
นิ้ว3 นิ้วกว่า เขาดูแล้วเขาชอบเขาก็เลยหยิบเอาใส่กระเป๋ามา
อือฮึ ครับ
เอาใส่กระเป๋ากางเกงโดยที่ ตาโต้งเนี่ยไอ้โต้งที่พาไปเนี่ยก็คือไปซื้อนกซื้ออะไรที่เอากลับมาเนี่ยปรากฏว่า ไม่รู้
ครับ
เขาก็เอานั่งมาก็ไม่มีอะไรก็มาแล้วเสร็จแล้วก็ไปจากนั้นพอไปจับนกก็เสร็จอะไรเสร็จก็กลับเข้ากรุงเทพซึ่งเป็นวันศุกร์ พอตอนวันเสาร์อ่ะเขาเอานกเนี่ยมาใส่ในกรงเพื่อโชว์ขายในสวนจตุจักรคือเมื่อก่อนเนี้ยมันจะอยู่ข้างในเดี๋ยวนี้เป็นไงผมไม่รู้นะผมนี่เดินตั้ง30 ปีแล้วสวนจักรเขาใส่ข้างในแล้วเต็นท์ก็ยังตอนนั้นก็ยังเป็นรู้สึกเป็นผ้าใบอยู่ยังไม่ได้เป็นโครงถาวรเหมือนที่ทำเหมือนเดี๋ยวนี้
ครับ อือฮึ
ปรากฏว่าวันเสาร์ขายก็ไม่มีอะไร พอจนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะปิดแล้วก็มีผ้าปิดเต็นท์แล้วก็มีเด็กนอนคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกน้องที่เขาจ้างไว้ขาย
ครับ
ปรากฏพอตอนเช้าไอเด็กก็ไม่ได้ดูอะไรก็ ออกไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำที่ห้องน้ำสาธารณะ พอกลับมาโอ้โห ต้องวิ่งไปตู้สาธารณะโทรหาตาโต้งนี้ไม่ทัน
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมรู้ไหม
ครับ
นกในร้านตายหมดทั้งร้านเลย
หุย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
แล้ว สภาพนกเนี่ยก็คือถูกกัดหัวขาด
หุย
ทุกตัวที่อยู่ในร้านรวมทั้งนกแพงๆด้วยนกแก้วแพงๆนกนงนกนอกตายหมดเลย
คือหัวหาย
โอ้โหจะติ่งโกรธมากบอกมันต้องมีคนมาแกล้งไอ้คู่แข่งหรือเปล่าว่าอะไรต่ออะไรก็ โอ้ยตี ของตายสะพายบาปไปทั่วอะไรเงี้ยเขาบอกมึงอยู่นะมึงเก็บอย่าให้คนรู้นะอย่าเพิ่งเปิดเก็บเก็บเก็บใส่ถุงให้หมดปรากฏโอ้โหเลือดแดงฉานในกรงเลยต้องเอากรงไปล้างแกก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะคิดว่าไอ้ มึงอะนอนไม่รู้เรื่องเลยสิหลับไปอ่ะจนเขามาทำในร้านอย่างนี้อะไรเงี้ยด่าจะไล่ให้ได้เลย
อืม
ชื่ออะไรไม่รู้ไอ้นั่นอ่ะก็คือเด็กอยู่แถวบางเขนอ่ะก็จ้างมาเสาร์อาทิตย์วันละ100สมัยนั้นก็คือจ้างมาขายแล้วก็ทำความสะอาดให้อาหารนกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์ก็ช่วยเก็บอะไรอย่างเงี้ยปรากฏแกก็ยังไม่คิดอะไรอยู่กลับมาอีกก็ยังขายต่ออยู่ ก็จะมีของ ตายไปเรื่อยๆในบ้าน อะไรรู้ไหมแล้วบ้านเขาอยู่ใกล้บ้านคุณตั้มด้วยนะเขาอยู่แถวนนท์เขาบอกอย่างนี้นะเขาอยู่แถวนนท์
อ๋อ ครับ
ปรากฏ เขาไปเหมาสุนัขร็อตไวเลอร์จากเชียงใหม่มา กะเอามาปล่อยในสวนอีกเหมือนกัน
อืม
ลูก8ตัวเหมาแม่มาด้วยเลย ใช่ ก็เอามาได้2 วันก็เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ดีๆไม่มีสาเหตุเสีย
ยกคอก อ๋อยกคอกเลยเหรอครับ
และข้อสำคัญมีเลือดไหลออกทางปากทางจมูก แกก็อ้างว่าไอ้ข้างบ้านมันเห่ามันเอายาเอายาเนี่ยให้ใส่ของแล้วให้กินหรือเปล่าแกก็ด่าอย่างนี้อีกเนาะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
จนนั่นต่อมาพอมาอีก2 เดือนปรากฏว่าเมียป่วย เมียเนี่ยป่วย นะผมยังไม่บอกว่าเรื่องอะไรเมียนี่ป่วยเสร็จปรากฏไปโรงพยาบาลปรากฏว่าเป็นโรคเกี่ยวกับตับ
ครับ
เกี่ยวกับข้างในท้องนะตับ
อืม ครับ
แล้วปรากฏว่าพอตกกลางคืนทุกคืน พอสามีหรือลูกมาเข้าบ้านอะไรเงี้ย ชอบพูดให้เป็นสิ่งน่ากลัวเหมือนแกเริ่มเพ้อเพ้ออะไรเงี้ยแกป่วยแต่แกก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลรามาประจำเลยนะ แกไปพูดจนหมอกลัวไปด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะ พอตาโต้งเข้าบ้านอะไรเงี้ยแกก็ชอบพูด พี่อ่ะเอาใครมาเพื่อนอ่ะแล้วไม่เห็นเข้ามาเลย
อุ้ย
เนี่ยตัวใหญ่ดำใช่เห็นนั่งรถมากับพี่อ่ะบอกว่าเนี่ยเขาก็มองไปเนาะเขาบอกว่าเนี่ยเห็นพี่เนี่ยเอาเพื่อนมาแล้วก็ไม่เอามาแล้วนั่งอยู่ในรถอ่ะแล้วพี่ก็เข้ามาคนเดียวก็เรียกมันมาสิเนี่ยถึงไม่สบายก็ทำกับข้าวให้กินได้นะอะไรต่ออะไรเงี้ยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยตาโต้งเขาชอบมากินเหล้ากับเพื่อนที่นี่ปรากฏเขาบอกว่าแล้วเพื่อนหน้าตายังไงก็มึงเห็นนะเพื่อนก็รู้จักทุกคนไม่ใช่เหรอเพื่อนพี่อ่ะบอกคนนี้ไม่ใช่คนใหม่ตัวดำใหญ่ใช่ไหมอ้วนใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็พูดงั้นเนาะไอ้ขวก็สงสัย
อุ้ย ครับ ครับ อืม
อะไรวะ กันยาเข้าบ้านเหมือนกันเขาก็จะพูดพาเพื่อนมาด้วยอ่ะไม่เห็นเอามา มาไหว้แม่หวัดดีแม่เลยบอกไม่หนูกลับมาคนเดียว
อ้าว
หนูกลับมาทุ่มกว่าคนเดียวเพราะไอ้เด็กนี่ก็ยังเรียนตอนนั้นเรียนอาชีวะเรียนพาณิชย์อยู่สมัยนั้นอะ
ครับ
ที่กันยาเล่าให้ฟังนะบอกหนูว่าพูดจนพ่อหนูกับนั่นกลัว ก็ ไปถามพระแถวนั้นอะไรต่ออะไรอะแถวแถวละแวกบ้านคุณอะเขาก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยแกป่วยหรือเปล่าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ พระขนาดว่าหรือ อาจารย์ที่ว่าเก่งๆอ่ะดูไม่เคยออกดูไม่เคยอะไรเลยปรากฏทำไมรู้ไหมคุณตั้นสิ่งหนึ่งที่จับได้ตอนหลังว่ามันเกิดมาจากอะไรปรากฏเพื่อนเขาว่านั่งมาในรถแล้วปรากฏว่านึกยังไงไม่รู้เอาออกจากกระเป๋าแล้วก็โยนเอาไว้ใต้เบาะข้างหน้า คุณตั้นนึกออกไหมไอ้รูปนกอันเนี้ยเขาโยนยัดไปใต้เบาะคนขับอ่ะ
ครับ อา อ๋อมันจะมีช่องอยู่อา
เขี่ยเข้าไปข้างใน
ครับ
คือไม่อยากเอาไปบ้านแต่ละเอามาชื่นชมก็นึกในใจไงไม่รู้นะก็
อ้าว
เอายัดไว้ ในนั้น
ครับ
ต่อมาแม่เขาเนี่ยต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์เลยปรากฏว่าเป็นโรคเกี่ยวกับตับตัวเริ่มเหลือง อะไรก็ไปหาหมออะไรเงี้ย หมอพาใครมาด้วยอ่ะอะไรเงี้ยชอบไปทักหมอเงี้ยแม้กระทั่งหมอ
โอ๊ย
เขาบอกว่าเนี่ยสงสัยไอ้น้ำในท้องที่มันขึ้นไปอ่ะมันขึ้นไปที่ประสาทได้ให้เห็นภาพหลอน
หมอก็โดน อาเพ้อ
เขาบอกเนี่ยโอ๊ยฉันไม่เห็นภาพหลอนหรอกก็เนี่ยตามหมอมาจริงๆอ่ะ
อา
นั่นน่ะ
อืม
อะไรเงี้ยบอกไม่มีผมก็เข้ามาในห้องคนเดียว ก็อยู่เห็นอยู่นอกห้องแกชอบพูดอย่างเงี้ยแกชอบพูดเวลาใครมาหาชอบพูดว่าเอาใครมาด้วยอะไรเงี้ย คนก็เริ่มกลัวเริ่มหลอนนะ ก็ไม่มีอะไรอาการแกก็ทรุดลงเรื่อยๆจนกระทั่งแกเสีย พอเดือนที่3นี่แกเสีย ท่านี้มาถึงข้าวตะติ่ง ปรากฏว่าไอ้ขายนกขายอะไรยังไม่พอปรากฏไปเอาม้าแคะมา ไปซื้อม้าแคะ ชอบเป็นทุนเดิมบ้านที่นนท์พ่อมี ปรากฏคุณต้านรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นอีกแค่เดือนเดียว
อะไรครับ
ทำเป็นไปขี่มันเพราะมันแคะไม่จริงมันแคะยังแคะไม่มากยังขี่ได้คนยังขี่ได้ก็ประมาณสักเกือบเมตรอะไรเงี้ยนะก็เตี้ยๆอะไรเงี้ย
ครับ
ปรากฏมันก็วิ่งวิ่งวิ่งมันรำคาญมันอยากให้สะบัดให้ลง
อืม
ตะติ่งเขาก็ล็อกอยู่ตัวมันไม่ใหญ่ก็ไม่ เขาเรียกอะไรสะบัดแกไม่ลงมันวิ่งวิ่งหนักๆเข้ามันมอดต้นมะม่วง
ครับ
แล้วปรากฏเอาไม้ที่เอาไว้ใส่มะม่วงอ่ะมันเสียบไว้อยู่ข้างบน
อืม
ปลายเป็นใบไม้ลวก ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอะไรปรากฏไม่ได้ทิ่มตัวตายแต่ทิ่มมาลูกตาบอดไปข้างนึงเลย เนี่ย โดยแกที่ไม่รู้ไอ้ ก้อนแกะนกนั่นน่ะก็ไอ้หินศิลาแลงนกก็ยังอยู่ บอกแกไม่ได้เคยทำความสะอาดรถแกเลยหรอกก็บอกโอ้รถแกก็ใช้อยู่งั้นตลอดเนาะใส่นกมั่งใส่อะไรมั่งเขาเรียกไปอะไรอีซูซู3
อันนี้คือไม่รู้ อ้อ
ตอน 4 ตอนเลยสมัยนั้นมึงก็ไม่รู้เนาะ
ครับคือตอนนั้นยังไม่รู้
ที่ข้างหลังมีที่ใส่อะไรเงี้ย
ว่ามีศิลาแลงอยู่ในรถ
เก่ามากไอ้รถรุ่นนู้นอ่ะคันที่มันยาวๆอ่ะ
อา ครับ
สมัยนั้นนะเนาะพอเสร็จแล้วปุ๊บจนตาแกเนี่ยเสียไปข้างหนึ่งแกก็ต้องรักษาตา เพราะเราเห็นแล้วตอนหลังคือจ่าเชาบอกว่า ก็เรียกพ่อผมนะคุณชายไอ้ เนี่ย ไอ้พ่อค้าที่ขายอาหารนกที่ชื่อโต้งอ่ะ ตาเสียไปข้างเลยตาบอดฝ่อเล็กไปเลยพ่อก็ตกใจเฮ้ยมันเป็นอะไรบอกไปขี่ม้าแล้วม้าก็พาวิ่งแล้วก็ไปเสียบกับไอ้ตะกร้อบอกเอ้าอยู่ดีๆเอาเมียก็ตายนั่นก็ตาย ไล่ลงมาอีกอยู่ไปครึ่งปีทีนี้ถึงข่าวไอ้ ที่ผมรู้จักว่าเหมือนเพื่อนเนี่ยชื่อกัญญา ปรากฏว่าบอกว่า ไปล้างรถแล้วก็เจออันนี้ออกมาเสร็จดันเอาไปให้ หมอที่แถวปทุมธานีดูเขาบอกเอามาจากไหนอ่ะหนูเอามาจากไหนเขาก็บอกเนี่ยเอามาจากนู่นน่ะก็เพื่อนเห็นไปถามเพื่อนเพื่อนพ่อเขาบอกว่าเอามาจากที่นู่นเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นของอาถรรพ์นะเขาทำสะกดวิญญาณ มันไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์
อืม
เขาทำเพื่อสะกดวิญญาณวิญญาณผีด้วยเขาเอาไว้สะกด
อารมณ์เหมือนเอายันต์แปะไว้คล้ายๆอย่างนั้น
ใช่เขาสะกดวิญญาณแล้วใครเป็นคนเอามาบอกไม่รู้อ่ะเพื่อนพ่อมั้งอะไรไปถามเพื่อนพ่อบอกกูกลัวกูก็เลยจะโยนทิ้งก็กลัวคนเห็นก็เลยยัดไว้ตรงนั้นอ่ะเอ้า
ครับ
ยังอยู่กันอีกเหรอกูนึกว่ามึงล้างรถเห็นแล้วไม่ได้ล้างเป็นปีเลยไอ้เบาะข้างล่างมันได้รื้อออกมาไอ้เบาะคนขับปรากฏว่าทำไมรู้ไหมจนไอ้นี่เขาโมโหเขาก็หยิบเอาขึ้นมามองเลยเสร็จแล้วเขาบอกอ๋อไอ้ตัวนี้เหรอที่ตัวก่อเรื่องเพราะว่าอาจารย์บอกเลยสิ่งต่างๆที่เกิดในบ้านที่ไม่ดีทั้งหมดเกิดจากตัวนี้
โอ้โห ครับ
แล้วปกติตัวนี้มันจะกินเครื่องในสัตว์เครื่องในคน คือเวลาเขาอะไรเขาผีอ่ะเขาผีด้วยเลือด เพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะตายด้วยโรคลำไส้โรคข้างในทั้งหมด
อ่า
เขาบอกหนูระวังนะหนูยังเหลือเป็นคนสุดท้ายที่ในบ้านที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอ่ะเอาทิ้งได้ทิ้ง อะไรอย่างเงี้ยเขาให้ของมาไงปรากฏพอเขาให้ของมาเป็นเหมือนสายสิญจน์แต่สายสิญจน์ในนี้มันเป็นสีแดงหมดเลยไม่รู้เขาชุบด้วยอะไรแล้วก็พันมาเขาบอกว่าเอาพันเอาสิ่งนี้มาแล้วให้ไปที่กลางแม่น้ำแล้วโยนทิ้งไป
ครับ
ปรากฏจะโยนไม่โยนเปล่า รู้ไหมคุณตั้นมันทำยังไง
ทำไงครับ
มันเอาขว้างไปที่พื้นสะพานแล้วมันเอาเท้ากระทืบกระทืบกระทืบไอ้ลูกเนี่ย
โอ้ย
กระทืบกระทืบ จนร้าวเลยเกือบแตกแต่ว่าสายสิญจน์ยังมัดอยู่มันก็เลยไม่แตกแล้วมันเอาขว้างลงไปเลย ตรงสะพานพระราม6ถ้า เขาเล่าจำไม่ผิด แล้วเขาก็กลับมา เขาเอาเท้าอ่ะกระทืบกระทืบเอามืออ่ะขว้างลงมือขวาอย่างเงี้ยเขาดูแล้วขว้างลงแล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบ
ครับ อืม ครับ
แล้วเขาก็บอกโอ๊ยมึงแน่จริงทำไมไม่ดลสิ่งบันดาลดีๆให้วะถูกลอตเตอรี่มั่งกูจะยอมเลยเนี่ยกูจะยอมเลยมึงมาเอาไปเลยอวัยวะกูอะไรก็ได้เดี๋ยวร่างกายกูเนี่ยเอาเลยถ้ามึงแน่จริงแต่มึงให้ถูกหวยจังๆเลยนะ ปรากฏถูกจริงๆ
อ้าว
กัญญานี้ถูกรางวัลที่หนึ่งที่ทุกวันนี้เขาไม่ได้ขายของอ่ะ แต่สิ่งที่แรกกับรางวัลที่หนึ่งรู้ไหมคืออะไร
อุ๊ย เออ อะไรอะครับ
ขับรถแล้วมีอุบัติเหตุต้องตัดแขนทิ้งที่ถ่ายรูปมาขอให้ดูที่ผมตกใจนั่นแหละ
แขนขาด
ขนาด น่ะ ใช่แขนขวาเนี่ยขาดไปเลย แต่ไม่ตาย อีตาโต้งก็ตาขวาบอด แม่น้ำท่วมตับ
โอ๊ยแล้วทำไงอะ
แต่คนนั้นไม่เป็นไรนะแต่คนที่เอามาก็ทุกวันนี้ยังถามบอกกัญญาอีตาลุงนกนั่นยังอยู่ไหมบอกอยู่พี่ไม่เห็นก็เป็นอะไรเลยแต่บ้านหนูโคตรซวยเลยหนูคงมาอยู่ในรถหนูแล้วก็จอดอยู่ในบ้านหนูทุกวัน
แล้วทำไงอะ หลังจากนั้น
ก็น่าเขาว่างไปแล้วไง
ไม่ใช่แล้วก็คือก็อาถรรพ์สุดท้ายก็คือถูกหวย
ใช่แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆใช่แล้วเขาก็มาซื้อทาวน์เฮาส์อันเนี้ยบอกรู้สึก1.8 ล้านมั้ง แล้วก็อยู่กับลูกอยู่กับอะไรสามีก็ทำงานอยู่ไม่รู้การไฟฟ้าหรือประปามันจำไม่ได้แล้วก็
ครับ
เพิ่งคุยกันนั่นแหละเขาบอกโอ้ย20 กว่าปีไม่เจอกันนะอะไรเงี้ยแต่หนูมีเรื่องจะบอกนะเขาคอบอกพี่ดูนะเขาก็ใส่เสื้อผมก็ช็อกไงผมบอกเอ้า
ผมก็ช็อก
เธอเป็นอะไรอะทำไมแขนเธอเป็นอย่างนี้บอกนี่แหละไอ้เรื่องนี้เขาถึงมาเล่าให้ผมฟังว่า
ครับ
นี่แหละไอ้เพื่อนพ่อเนี่ยดันไปเอาไอ้รูปนกก็ อาจารย์ที่เอาไปให้ดูนะเขาก็บอกแล้วเขาเรียกนกออก
อืม
นกออกจากสะด็อกก๊อกธมนี่แหละ
แล้ว แล้ว
ก็คือเขาทำเพื่อสะกดวิญญาณแถวนั้นอาจจะเป็นเขาเรียกสุสานโบราณก็ได้เพื่อสะกดผีตรงนั้น
ครับ อืมเป็นไปได้
แต่มันไม่ได้อยู่ในสะด็อกก๊อกธมนะมันอยู่ออกมาข้างนอกที่เขามานั่งสูบบุหรี่กันแล้วก็ทางผ่านนะก็คือคนเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเขาก็เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยเป็นทางผ่านอยู่ข้างๆโบราณสถาน
ครับ อืม
แต่เพื่อนตาติงไอ้เพื่อนตาโต้งเนี่ยไปเอามา
ครับ
มันก็ทำให้มีปัญหาแล้วมาทิ้งไว้ในรถเขา ไม่ได้เอาไปนึกยังไงไม่รู้ไปหยิบเอามา นั่นแหละมันถึงเป็นเรื่องราวความซวยของบ้านนี้
คือ
คือสัตว์เลี้ยงอะไรก็ค่อยตายจนขายไม่ได้จนเขาต้องเซ้งล็อกในนั้นไปเลยเขาบอกขายก็ขาดทุนเพราะว่าเอามาทำไมมันมีแต่เชื้อโรคมีแต่อะไรเขาโทษอย่างนั้นแต่เขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาเอามาเนี่ยมันต้องพีด้วยของสด
ครับ อา ครับ
มันจะกินถ้ามีสิ่งมีชีวิตมันจะกินไปเรื่อยๆ
คือเหมือนเครื่องเซ่น
พอกินสัตว์ในบ้านหมดมันก็จะกินคนน่ะ
ครับอ้อก็คือต้องเซ่นต้องบูชาอะไรประมาณนั้นเหมือนไหว้ผี
ใช่แล้วไอ้กัญญานี่เขาเป็นผู้หญิงห้าวๆอยู่แล้วไงเขาเป็นคนแบบปากจัดอะไรเขาบอกอีหาทำให้บ้านกูแม่งเป็นอย่างนี้เหรอกูจะทิ้งมึงใช่ไหมกูขอแบบทำสักทีขว้างลงไปที่พื้นแล้วเอาเท้ากระทืบกระทืบ
ครับ
แล้วก็จับขึ้นมาเขย่าอีกนะบอกมึงแน่จริงอ่ะมึงให้โชคให้ลาภสิไม่ใช่มึงจะมาทำบ้านกูอย่างนี้อะไรก็ขว้างไปในแม่น้ำเจ้าพระยาอะไร
ครับ
เพราะที่สายสิญจน์สีแดงพันไว้
ไม่แล้วส่ง ครับแล้วสงสัยว่าคือพอถูกหวยแล้วอ่ะประสบอุบัติเหตุแขนขวาขาดความอาถรรพ์มันก็จบเลย
ใช่
ห้วนๆอย่างนี้เลยครับคือทิ้งไปแล้วก็จบไป
ไม่ใช่จบห้วนๆเขาพูดเองเขาบอกว่าถ้ามึงทำให้กูมีโชคลาภแน่จริงอ่ะมึงเอาไปเลย
ใช่ครับ
ในเมื่อมึงเอาพ่อเอาแม่กูไปหมดแล้วเนี่ยมึงเอาไปเลยของกูเนี่ยอวัยวะ
ครับ
ข้างไหนก็ได้เขาถึงเอาเรื่องนี้มาพูดกับผมว่าเขาอ่ะนึกออกไปเขานึกถึงคำพูดเขาดันไปเหมือนท้าทาย
ครับ อ่าไม่ความหมายผมคือ
แต่ขว้างลงไปในน้ำแล้วก็มันก็คงจมอยู่ในน้ำอ่ะไม่รู้ใครจะไปงมเจอว่าอันนี้ไม่รู้
ครับ อ่า ก็คือความหมายของผมว่าหลังจากที่แขนขาดไปแล้วก็ไม่เคยเจออะไรอีกเลยก็คือแค่นั้น
ใช่ ไม่เจอเลยเพราะเขาพันเหมือนกับอาจารย์คนนั้นเขาพันแล้วเขาสะกดด้วยอะไรไม่รู้แต่ว่ามีรอยแตกร้าวกัญญาบอกว่าเขาก็ทืบไปจนแตก
ครับ
แต่ไม่หลุดออกมานะ
อ๋อ
ได้ยังคงพันอยู่ห่ออยู่แต่รีบขว้างออกไปเลยแล้วก็ด่าสาปส่งด่าแบบโมโหอ่ะเพราะว่าพ่อตาบอด
ครับ อืมอืม
ใช่แม่ก็ตายด้วยโรคตับมันอาจจะเป็นบังเอิญก็ได้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในรถนานกับปีไง
ครับ อือฮึ
จนกัญญาไปล้างแล้วเจอเขาก็เลยบอกว่าไม่รู้เป็นอันนี้หรือเปล่าแต่อาจารย์เขาบอกไม่ควรเอามาอันเนี้ยมันเป็นของขอมเขมรโบราณคุณไม่ควรเอามาใช่มันเป็นสิ่งที่เขาสะกดเอาไว้เขาเรียกนกออก
ครับ อืมอืมเดี๋ยวผมต้องไปหาอ่านคือสุดท้ายครับพี่แทนไม่ว่าจะเป็นของอาถรรพ์หรือไม่อาถรรพ์นะอะไรที่เป็นของเราอะมันก็ไม่สมควรจะหยิบมาอยู่แล้วไง
ใช่ ไม่แต่เวลาเขาคุยกับผมเมื่อ2 เดือนที่แล้วเขาบอกเขาเชื่อมันเป็นเรื่องนั้นที่ว่าคนที่ไปเอามาคือพ่อเพื่อนไปเอามาแล้วดันมาซุกไว้ในรถเขา
ครับ อืม
ซึ่งเขาไม่รู้เขาไม่เคยไป
ครับ
หรือทำให้ไม่เห็นหรืออะไรไม่รู้แต่ว่านั่นอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าบ้านเขาวิบัติหมด
อืมก็คือเหมือน
จนเขาขายของไม่ได้อ่ะเจ๊งอ่ะนึกออกไหมคือสัตว์เลี้ยงมันตายทุนมันก็จมไงเขาเล่า
ครับ เหมือนโดนคือไม่ได้ทำอะไรเลยอะแต่แค่ของอาถรรพ์นะมันอยู่ใกล้ตัวแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
โอ
สิ่งมีชีวิตในบ้านตายหมดหมาไม่เอามาก็ตายแกยังพูดเลยบอกพี่ตายเข้าไปได้ไง9
้
ตัวตายไปละตัวละตัวละตัวหนูฝังรอบต้นมะม่วงจะไม่มีที่จะฝังเขาพูดอย่างเงี้ย
เออแต่ก็
เขาบอกหนูไม่รู้จะทำยังไงหาสาเหตุไม่เจอเชื้อโรคก็ไม่มีจนสัตวแพทย์เกาหัว
ครับ
นกก็ตายเอามาจะขายไม่ขายไม่ได้ไปรุ่งขึ้นเอาตายยกกงเงี้ย
อืม
นึกออกไหมเปียสมัยก่อนเนาะนกเขาอะไรเงี้ยนกเขาชวาอะไรเงี้ยก็ตายไปเรื่อยๆโดยไม่มีสาเหตุ
ครับ
ใช่
แต่ก็ไม่รู้นะว่าวิญญาณเนี้ยเป็นใครอะไรยังไง อ๋ออาจารย์เขาก็ไม่ได้บอกถูกไหมครับ
ก็ เขาไม่ได้บอกเขาบอกว่ารู้แต่ว่ามันเป็นของโบราณเขาเรียกนกออก คนเขมรทำเอาไว้สะกดวิญญาณแล้วไปเอามาอย่างไงแต่ของก็คงเป็นพันปีแหละเขาบอกเพราะ
อืม
รู้สึกกัญญาบอกว่ามันเป็นหินสีแดงมันหินทรายแล้วแกะเป็นรูปนก
ครับศิลาแรงอ่า
ใช่
ก็ แหม คือไม่รู้นะอันนี้อีกมุมนะพี่แทนนะคือเป็นผมนะ ถ้าเป็นผีปีศาจ
ครับ
แล้วผมถูก เนี่ยเจ้านกออกเนี่ยสะกดเอาไว้ ใครที่ ปลดปล่อยผมออกมาเนี่ยโอ้ผมช่วยเต็มที่เลยนะ <laughs> เออเหมือนยักษ์ในตะเกียงอ่ะเออจริงๆนี่แบบโหกลายมาเป็นทำร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่อันนี้เขาไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรผิดอะไรหรือเปล่าไง
อ๋อนี่ก็ไม่แน่
แต่มาเขาบอกมาวันแรกก็นั่นน่ะของในสวนจตุจักรเขาตายยก บหลานเลยอ่ะ
หรือว่าอาจจะไม่ได้แบบ คือเอาใช้คำง่ายๆว่าไม่ได้รับเครื่องเส้นมานานไม่ได้กินมานาน
ใช่เราไม่รู้เขาไปเปิดยังไงไงผู้ชายเพื่อนเขาคนนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อก็ไม่แน่ ครับ
ไปเปิดเอาตัวนี้ขึ้นมาได้ยังไงแต่ว่าเขาดับก้นบุหรี่แล้วใช้เท้ากดตรงนั้นด้วยไงกดตรงพื้นนั่นแล้วเขาก็ไปหยิบเอาขึ้นมาแล้วเขาก็เอามา
อืม ครับ ก็
ครับ
ถือว่ารับเคราะห์แทนไปเนาะกับเรื่องนี้
ใช่
โอเคพี่แทนไงก็รักษาสุขภาพด้วยเดี๋ยวสักสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ผมรอฟังเรื่องพี่แทนอยู่ตลอดนะครับพี่แทนรักษาสุขภาพด้วย
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมก็คือ ขุนแผนแสนรักครับ จัดสร้างเมื่อปี 2559 นะครับ ดียังไงต้องบอกว่า ถ้าหากเราพูดถึงเรื่องของเลิกผานาทีในการปลุกเสกวัตถุมงคลถ้าอยากจะได้ความเข้มขลังในเรื่องของสายเหนียว ก็ต้องเป็นเลิกเสาห้าถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราหวังผลในเรื่องของมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยก็ต้องใช้เลิก จันทร์ซ้อนจันทร์ ก็คือคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงที่ตรงกับวันจันทร์ แล้วถ้าหากเป็นที่สุดของจันทร์ซ้อนจันทร์ก็คือจันทร์นั้นจะต้องเป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำที่ตรงกับวันจันทร์และ ตรงกับวันลอยกระทง ขุนแผนชุดนี้มีผงเถ้าอังคารของหลวงปู่ทิมเป็นชนวนมวลสารผสมลงในวัตถุมงคลชุดนี้ด้วยแล้วนอกจากนั้น ยังมีชนวนมวลสารอีก หลายหลวงปู่หลวงพ่อเด็ดเด็ดเด่นเด่นดีดีดังดังโดนโดนทั้งนั้นครับ ปลุกเสกโดยหลายเกจิอาจารย์แต่หลวงปู่หลวงพ่อที่เมตตาปลุกเสก เป็นองค์แรกเป็นรูปแรกก็คือ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก ตอนนี้ท่านละสังขารไปแล้วนะครับในวันที่ท่านทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลชุดนี้ขุนแผนแสนรักเนี่ยท่านอายุ108 ปีนะครับเมื่อปี 2559 ฉะนั้นแล้ว ผู้ใดที่ได้ครอบครองบูชาวัตถุมงคลชุดนี้ เชื่อมั่นกันได้ มั่นใจกันได้ครับว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเมตตามหานิยมไปสู่ผู้ครอบครองบูชาแน่นอน ถ้าสนใจบูชาสั่งจองได้ที่ Line @s5959 ครับ